언제부턴가 점점
เดี๋ยวการบ้านก็ไม่เสร็จเอาจานบ้านเลยพอดีเลยพวกนี้นี่ นั่งลงเร็ว เอาการบ้านมาลอกหน่อย
คณิตศาสตร์แบงค์เรายังไม่ทำคณิตศาสตร์เลยมาลอกหน่อย
โอ้ย
อุ้ยก็เราไม่ได้เนาะ
เรียน อะ
ลอกก็ไม่ได้
ใช่
ถ้าสอบทำไม่ได้คอยดูนะ
ได้ได้แน่นอนไม่ใช่นี่ภาษาไทย
โอ้ยมึงจะลอกคนเดียวเหรอไม่กูลอกด้วยสิ บ้า
มันเสร็จแล้ว
เฟิร์สนายไม่ทำเหรอ
อยากบอกว่ารักเธอว่ารักเธอให้มากที่สุดตอนนี้ อยากใช้ทุกเวลาทุกวินาทีอยู่ข้างเธอให้นานเพื่อบอกว่ารักเธอว่ารักเธอ
โอ้ยก็มันปิ๊งมาเจอเธอแล้วโอ้ยถูกสเปคไม่เหมือนใครมันใช่สุดๆเหมือนที่เคยวาดฝันไว้ในใจ โดนก็ไม่รู้ว่าควรบอกไง
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ
ป้าน้องเขาเรียก
พี่ครับผมลืมสมุดครับ
ลืมสมุดเหรอ
ครับ ขอบคุณครับ
เป็นอะไร
ฉันตาฝาดไปใช่ไหม ที่เห็นเธอเดินกับใคร ที่เห็นว่าเธอกับ
เราแค่คิดไปเองเหรอเนี่ย
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน